คลิปนี้นะครับเดี๋ยวตั้งใจมาขายของนะครับ ก็พอดีลูกค้าสั่งเมล็ดพันธุ์อีรอกนะครับ ก็มาแพ็คใส่ซองแล้วก็เตรียมจะไปส่งนะครับช่วงนี้นะครับก็ ใกล้จะหมดหนาวเต็มทีแล้วนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย เข้าเดือนมีนาปุ๊บนะครับอากาศหมดหนาวแล้วก็ผมก็จะเริ่มเพาะ เมล็ดอีรอกนะครับ ก็ด้วยวิธีการ มันหลากหลายอย่างนะครับถ้าจะเพาะใส่ถุงชำก่อนก็เพาะช่วงนี้ได้เลย ถุงหนึ่งก็แนะนำให้เพาะแบบ 5 เมล็ด หรือ 10 เมล็ดนะครับใส่ถุงเพาะชำเดี๋ยวเขาเกิดขึ้นมาเป็นกอนะครับ ก็ถ้าเราเพาะช่วงนี้ช่วงมีนาเนี่ย พอพฤษภามิถุนาเราเริ่มปลูกไปได้เลยนะครับปลูกเนี่ยต้นกล้ามันก็จะสูงประมาณคืบมือนะครับ หรือว่าท่านไหนไม่อยากเพาะใส่ถุงชำก่อนเนี่ย ก็ไปปลูกลงดินได้เลยปลูกใส่โคนต้นไม้ได้เลยนะครับช่วงนี้แต่ไม่ต้องรดน้ำนะครับกลบไว้เลย ใช้ปลายมีดนะครับจิ้ม ข้างโคนต้นไม้ ปลูก หลุมละ10เมล็ด20เมล็ดได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาขึ้นมาเป็นกอแต่ไม่ต้องรดน้ำนะครับถ้าเรารดน้ำ จะต้องรดตลอดให้มันผ่านแล้งนะครับหรือถ้าไหน ไม่อยากเพาะใส่ถุงชำ ไม่อยากเอาไปปลูกตอนนี้ว่าดินมันแข็งอยู่ก็รอให้ถึงเดือนพฤษภาก่อนแล้วกันนะครับประมาณวันที่5ที่6พฤษภาเนี่ย ฝนเริ่มมาแล้วฝนตกหนักๆช่วงนั้นก็ปลูกได้เลยดินนิ่มๆนะครับปลูกไปปุ๊บเนี่ยอาทิตย์เดียวเดี๋ยวเขางอกนะครับงอกขึ้นมาเป็นกอเลยแหละปลูกเป็นกอนะครับ เมล็ดพันธุ์อีรอกนะครับ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผม ปลูกเองในสวนนะครับปลูกต้นพันธุ์เองในสวนนะครับ ก็ปีนี้ก็นี่แหละส่วนที่เหลือที่จะจำหน่ายก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งผมก็เก็บเมล็ดไว้ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็จะต้องปลูกเพิ่มในสวนผมนะครับเพื่อจะ ไปให้ถึงเป้าหมายนะครับคือจะปลูกในสวนตัวเองเนี่ย ให้มันได้สัก 10,000 กอนะครับตอนนี้ก็ น่าจะหลายพันกอแล้วนะกำลังเติบโตไปนะครับต้นเล็กต้นใหญ่ปะปนกันไปนะครับ ก็ถ้าผมปลูกได้สัก10,000 กอเนี่ยมันก็จะมีต้นอีรอกอย่างน้อยๆเป็นแสนต้นนะครับเพราะว่าหลุมนึงเนี่ยมันขึ้นมาเป็น10เลยนะครับ เป็นแสนต้น เราปล่อยให้มันเมล็ดร่วงหล่นลงไปหน่อยเดี๋ยวมันก็กระจายพันธุ์ไปอีกนะครับ ในตลาดตอนนี้ไม่ใช่ถูกนะครับ มัดหนึ่งที่เขาขายกัน5ต้น6ต้นเนี่ย20 บาทนะครับ ตกโหตกเท่าไหร่อะลำละ4 บาทเลยนะ ก็สมควรที่มันจะแพงอยู่นะครับผมว่า เมื่อเราเอาไปทำแกงส้มนะครับ รสสัมผัสมันโอ้โหคนละอย่างกับสายบัวนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของมันมากมันอร่อยนะครับผมว่า ก็แล้วอีกอย่างก็ หายากแล้วในธรรมชาติเนี่ยก็เหลือน้อยนะครับก็เหลือต้นไม่โตสักเท่าไหร่เพราะว่าคนก็ไปหากันตลอดเนาะ แล้วที่สำคัญนะครับก็ อยากแนะนำด้วยหลายท่านถามเข้ามาว่ามีหัวพันธุ์ขายไหมอยากได้เป็นหัวพันธุ์เลยก็ที่สวนผมยังไม่ได้จำหน่ายแบบเป็นหัวพันธุ์นะครับเพราะว่า ผมก็มีไม่ได้เยอะต้นที่เป็นต้นพันธุ์จริงๆก็แค่หลัก200ต้นในมั้งที่ผมมีต้นใหญ่ๆที่เก็บเมล็ดพันธุ์มานะครับ 200-300 ต้นนะครับที่เหลือก็ต้นเล็กๆที่เริ่มปลูกไปนะครับหลายพันหลุมนะครับมันก็ยังไม่โตนะครับ ไม่ได้ขุดเง่าขายนะครับส่วนที่เขาขุดเง่าขายกันเนี่ยก็ขอให้ดูดีๆแล้วกันเนาะที่เขาเอาเง่ามาขายก็อย่าสนับสนุนคนที่ ขุดของป่าออกจากป่าเลย เพราะว่าเดี๋ยวป่ามันจะ โอ้ยิ่งอีลอกก็ในป่าก็ยิ่งไม่ค่อยจะเหลืออยู่แล้วเนาะมีแต่ต้นเล็กๆนะครับเพราะว่าเขาหามากินกันตลอด การที่ใครไปเจอยอดอ่อนๆเขาก็ดึงถอนมาทำอาหารกันตลอดมันต้นมันก็โตไม่ได้นะครับเพราะว่ามันสะสม อาหารในหัวมันไม่ได้มันก็โตไม่ได้ก็ต้นเล็กอย่างที่สวนผมเราไม่ได้ค่อยถอนมาทำอาหารนะครับไอ้ต้นที่จะทำต้นพันธุ์นะครับ มันก็พอเก็บเมล็ดได้บ้าง ส่วนที่เขาขุดออกมาจากป่าขายก็พิจารณาดีๆแล้วกันถ้าเราสนับสนุนเขานะครับ ก็เท่ากับว่าเราเป็นคนสนับสนุนให้คนหาของออกจากป่าทำลายป่าทำลายทรัพยากรในป่านะครับออกมาป่ามันก็จะเสื่อมโทรมนะครับ แต่ก็มีบางเจ้าที่ปลูกในสวนตัวเองแล้วขุดออกมาขายอย่างนั้นก็โอเคอย่างนั้นก็สนับสนุนคนอย่างนั้นดีกว่านะครับ ส่วนคนที่ขุดของป่าออกมาขายเนี่ยโอ้โหผมว่า 90% เลยนะที่เห็นขายตามเพจกันต่างๆในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ปลูกจากเมล็ดอาจจะช้าหน่อยนะครับ3 ปี 3 ปีก็ลำต้นประมาณ นิ้วชี้นิ้วกลางเรานี่แหละ นิ้วนางเรานี่แหละก็เริ่มติดฝักแล้ว3 ปีนะครับเท่าที่เห็นที่สวนผมนะครับแต่กอที่เราปลูกไปเนี่ยมันขึ้นมาเป็น 10-20 ต้นนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะโตทุกต้นเนาะก็อาจจะโตก่อนเพื่อนเนี่ย2 ต้น 3 ต้นที่เหลือก็ค่อยๆโตตามมานะครับ3 ปีก็เริ่มติดฝักกันแล้ว จะโตเต็มที่จริงๆก็ 4-5 ปีนะครับ 4-5 ปีนี้โหคือไซส์ใหญ่เลยนะ ใหญ่แบบใหญ่กว่าหัวแม่มือเยอะเลยนะครับ ปีนี้ผมว่าจะเพาะใส่ถุงชำด้วยนะครับ ของตัวเองก็อาจจะไม่ได้หยอดปลูกไปหมดนะครับก็ หวังว่าอาจจะทำใส่ถุงชำสัก100 ถุงแล้วกัน100 ถุงก็น่าจะได้เป็นพันต้นนะครับ แล้วค่อยๆจะแยกหัวของเขาเอาไปปลูกเอา เพราะว่าบางทีเอาไปหยอดหลุมเลยเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่นิดนึงตรงที่ว่า ปลูกไปก็มีไก่ไปคุ้ยเขี่ยบ้างเหมือนกัน ก็ต้องพยายามไปปลูกในโซนที่ไก่ไม่ไปเนาะไม่ไปคุ้ยเขี่ย อาจจะต้องมีบางส่วนที่เพาะใส่ถุงชำเหมือนกันนะครับ เปอร์เซ็นต์การงอกแทบทุกเมล็ดนะครับคือผมส่งไปให้เนี่ยชุดหนึ่งมัน200เมล็ด200เมล็ดนะครับ350 บาทพร้อมส่งนะครับ ชุดที่2เนี่ยคิดชุดละ300นะครับจริงๆอย่างถุงนี้เนี่ยผมก็แถมไปประมาณ 30-40 เมล็ดนะครับเป็น230 240นะครับไม่ใช่ว่า200เมล็ดถ้วนๆนะครับ ก็เลือกเม็ดที่ดีๆกับ งอกแบบ100เกือบ 100% นั่นแหละผมว่า เปอร์เซ็นต์งอกเกิน 95% นะครับเพราะเลือกให้ทุกเมล็ดแล้วก็แถมไปเยอะด้วยเนาะแถมไป 30-40 เมล็ดนะครับ ถือว่าเป็นพืชที่น่าปลูกนะครับอีกอย่างหนึ่ง ปลูกเป็นแหล่งอาหารเรานี่แหละถึงฤดูกาลเราก็จะมีผักป่าตัวนี้ ชุดหนึ่งเนี่ยผมว่าเนี่ย ปลูกไป200ต้นเนี่ย ต่อให้มันรอดเป็นต้นใหญ่สัก100ต้นเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับทำอาหารได้สัก 4-5 ครั้งแล้วแหละเพราะว่าผมเก็บมาทำอาหารเนี่ยก็ ไม่ได้เยอะนะ20ต้นพอละ เพราะว่ามันต้นใหญ่นะครับของผม20ต้นเนี่ยโอ้โหแกงใส่ปลากระป๋องสัก2กระป๋องหรือว่าใส่ปลาทูสัก เข่งหนึ่งเนี่ย มันสุดๆจริงๆวิธีแกงทำอาหารผมก็ทำไว้อยู่นะครับในคลิป ขอทำให้มันออกเปรี้ยวอ่ะเป็นแกงส้มนะครับ ค่อยๆปลูกไปนะครับผมก็พยายามปลูกทุกปีแหละอย่างปีที่แล้วก็ ค่อยๆปลูกไปปีที่แล้วก็ปลูกไปเยอะเหมือนกัน จะตั้งเป้าว่าให้มันได้สักปีละ1,000หลุมนะครับ ปลูกไปให้ได้ปีละ1,000หลุม1,000หลุม10 ปีผ่านไปเนาะ โอ้โหมันน่าจะได้เป็นหมื่นหลุมอย่างผมว่านั่นแหละ แต่เสียดายนะครับท่านไหนที่ปลูกต้นไม้แรกๆเนี่ยถ้าเริ่มปลูกต้นไม้ไปปลูกใส่โคนต้นไม้ได้เลยห่างโคนต้นไม้สักคืบมือก็พอนะครับ ไอ้ผมเนี่ยกว่าจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีอะไรเนี่ยวงจรชีวิตมาเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรเนี่ยจะปลูกอย่างไรก็เรียนลองผิดลองถูกอยู่หลายปีนะครับกว่าจะได้มาทำคลิปถ่ายทอดให้ดูเนี่ย ผมว่าปลูกใส่โคนต้นไม้ไปเลยตอนมันเล็กๆเราปลูกปีแรกก็ปลูกได้นะครับไม่ต้องปลูกห่างโคนต้นไม้นะครับแค่คืบมือเดียว เวลาเราตัดหญ้าไปมันก็จะไม่ตัดไปโดนมัน พอต้นไม้เราโตเนี่ย 5-6 ปีไปพวกอีรอกพวกนี้ก็โตพอดี อย่างของผมเมื่อก่อนโอ้โห <laughs> กว่าจะรู้วิธีกว่าจะรู้เทคนิคเนาะ ก็เสียเวลาอยู่หลายปี 4-5 ปีนะครับทั้งเอาไปเพาะใส่แปลงก่อนทั้งปลูกห่างโคนต้นตัดหญ้าไปโดนบ้าง หญ้าขึ้นคลุมมันบ้างถ้ามันอยู่ตรงโคนต้นไม้เราเลยเนี่ย มันดูแลง่ายนะครับ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยปลูกหลุมละเมล็ดเพาะใส่ถุงละเมล็ดจริงๆอ่ะมันขึ้นเป็นกอได้ผมทดลองหลายกอนะครับปลูกเป็นอย่างนี้เลย หอบหนึ่งเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยมันขึ้นมาเป็นกอ พอเวลาผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวมันโตทุกต้นนั่นแหละ ถ้าสมมุติต้นหนึ่งมันกอหนึ่งมันขึ้นมาเป็น10อย่างนี้นะครับ เนี่ยกอหนึ่งก็ได้เป็นมัด2มัดแล้วใช่ไหมแล้วเวลาเราเก็บไปขายหรือว่าเก็บไปทำอาหารนะครับเก็บกอเดียวก็ได้ทำอาหารได้แล้ว บางกอของผมอะแต่มันยังต้นเล็กอยู่นะมันขึ้นมาเป็นร้อยเลยนะคือฝักมันทั้งฝักมันหล่นลงไปอะมันขึ้นมาเป็นร้อยเลย แต่ว่าก็ไม่รู้มันจะรอดสักกี่ต้นเนาะตอนมันโต อ่ะคลิปนี้นะครับท่านไหนสนใจเนาะ ท่านไหนสนใจนะครับเมล็ดอีรอกนะครับถึงฤดูกาลเพาะแล้วนะครับอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วเริ่มเพาะได้แล้วนะครับถ้าอยากเพาะใส่ถุงชำก่อนเนาะ ถ้าท่านไหนเอาไปปลูกไม่เยอะเนี่ยผมว่าเพาะใส่ถุงชำนั่นแหละก่อนดีนะครับ เพาะไม่กี่ถุงหรอกอย่างนี้ก็ใช้ประมาณ20ถุงเองใส่ถุงละ10เมล็ด10เมล็ดอย่างเงี้ยก็20ถุงเอง พอมันงอกเป็นต้นโตสักคืบมือแล้วค่อยไปปลูกก็ได้นะครับก็จะดูแลง่ายเนาะอ่ะคลิปนี้นะครับไปแล้วนะครับมาขายของโดยเฉพาะเลย เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือน้อยแล้ว หมดนี่ก็คงไม่ได้ขายแล้วนะครับ เหลือประมาณนี้แหละเมล็ดอีรอกของปีนี้ของฤดูกาลนี้นะครับ